กอดรัด Field Trip อาหมูดิลกแล้วก็พี่จิ๊กเนาวรัตน์นั่นเองสวัสดีครับ
และ สวัสดีค่ะ
พามาแบบว่าย้อนวันวานท่ามกลางธรรมชาติที่นี่เลยครับ
ค่ะ
ครับ
I am Cafe เป็นคาเฟ่ธรรมชาตินะครับ สุดร่มรื่นให้ความรู้สึกแบบว่า
ใช่
ผ่อนคลายเติมความสุขให้กับชีวิต
ใช่
โซนนี้คือโซนอะไรฮะ
เนี่ยครับโซนกระท่อมเป็นโลโก้ร้านเลย
ตรงนี้อ่ะลองไปก็ไปดู
ไหนก็เดินเข้าไปดูเดินเข้าไปดู แล้วมีคาเฟ่และที่สำคัญมีแต่คนบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยใช่ไหม
มาก
ใช่ครับ
จริงหรือไม่จริง
จริงหรือไม่จริงอาหมูเมาส์บอกว่า 60 ยังแจ๋ว เด้งดีลีลาไม่ตกต้องยกให้จิ๊กเนาวรัตน์จริง หรือไม่จริง
ตอบเขาให้ตอบเขาไม่ใช่กรี๊ดค่ะ
โอ้โหโอ้โหจะไปเองค่ะแล้ว
นี่พลิ้วมากเลย
อาหมูวัย60 บวกฮอร์โมนว้าวุ่นขึ้นแต่ละทีลงยากมาก
เคยว้าวุ่นอยู่ช่วงหนึ่ง50 กว่าๆขึ้นลงง่าย
อ่า
เราก็เลย
อารมณ์ทางเพศสูงอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
โอ้ ย พี่จิ๊กไม่ขอเสียเวลากับผู้ชายไม่รักดี
อ่า
อยู่คนเดียวแบบนี้สบายใจกว่า
ใครเข้าใกล้เขาเนี่ย
ใช่
บางทีเขาหลงรักง่ายๆนะ
หลงรักผู้ชายอยู่สองคนแต่ไม่ได้
ตอนนี้ครับเราอยู่ในโซนคาเฟ่ของร้าน I am Cafe นั่นเอง
ปลากระพงสมุนไพรฮะ เป็นแกงส้มปลาช่อนเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงใช้วัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมของน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมทุกเมนูฮะ
พี่หมูกับเราเนี่ยรักกัน
ครับ
ช่วงหลังๆพี่หมูก็ไปได้ดี
แล้วเรา
เขาก็ลืมน้อง
<laughs>